คริสเตียนทั้งหลายจำเรียงด้วยจิตด้วยใจด้วยเสียงฟังสำเนียงที่เราบอกกล่าวข่าวข่าวองค์พระคริสต์บังเกิดแก่เราทรงบรรทมอยู่ในรังยามีโคและลารายรอบกุมารพระคริสต์มาบังเกิดพระคริสต์มาบังเกิด คริสเตียนทั้งหลายจำเรียงด้วยจิตด้วยใจด้วยเสียงฟังสำเนียงด้วยความยินดีเปรมปรีองค์พระคริสต์บังเกิดวันนี้พระทรงเปิดประตูวิมานประทานพระพรแก่ชนด้วยพันบังเกิดมาเพื่อเรา บังเกิดมาเพื่อเรา คริสเตียนทั้งหลายจำเรียงด้วยจิตด้วยใจด้วยเสียงบัดนี้ไม่ต้องกลัวความตายสุขสุขพระคริสต์ทรงช่วยเราทั้งหลายเชิญทุกท่านและคนอื่นด้วยมารับพระพรพระเจ้าอำนวยทรงเกิดมาช่วยเรา ทรงเกิดมาช่วยเรา
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เป็นบทเพลงพิเศษที่มอบเป็นของขวัญให้กับทุกท่าน และก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ